และยาฮูอาตรัสกับโมเชกล่าวว่า จงกล่าวแก่บุตรแห่งอิสราเอลและพูดกับเขาว่าเมื่อชายหรือหญิงแยกตัวออกมาโดยการปฏิญาณเป็นนาซีไรต์เพื่อแยกตัวถวายยาฮูอา เขาแยกตัวจากเหล้าองุ่นและเครื่องดื่มแรงเขาไม่ดื่มน้ำส้มสายชูจากเหล้าองุ่น หรือน้ำส้มสายชูจากเครื่องดื่มแรงไม่ดื่มน้ำองุ่นไม่กินองุ่นหรือลูกเกด ตลอดวันแห่งการแยกตัวของเขาเขาไม่กินสิ่งใดที่ทำจากเถาองุ่นตั้งแต่เมล็ดจนถึงเปลือก ตลอดวันแห่งคำปฏิญาณการแยกตัวของเขามีดโกน จะไม่แตะศีรษะของเขาจนกว่าวันที่เขาแยกตัวถวายยาฮูอาจะสำเร็จเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เขาจะปล่อยให้เส้นผมบนศีรษะของเขายาวขึ้น ตลอดวันแห่งการแยกตัวถวายยาฮูอาเขาไม่เข้าใกล้ศพ เขาไม่ทำให้ตัวเองเป็นมลทินเพื่อบิดาหรือมารดาหรือพี่ชายหรือน้องสาวของเขาเมื่อเขาตายเพราะการแยกตัวถวายเอโลฮิมอยู่บนศีรษะของเขา ตลอดวันแห่งการแยกตัวของเขาเขาถูกแยกตั้งไว้สำหรับยาฮูอา และเมื่อใครก็ตามตายข้างๆเขาในทันทีอย่างกระทันหันและเขาได้ทำให้ศีรษะแห่งการแยกตัวของเขาเป็นมลทินแล้ว เขาจะต้องโกนศีรษะของเขาในวันแห่งการชำระล้างในวันที่7เขาจะโกนมัน และในวันที่8เขาจะนำเขาป่า2ตัวหรือนกพิราบหนุ่ม2ตัวมาให้ปุโรหิตที่ประตูพลับพลาแห่งการประชุม และปุโรหิตจะจัดเตรียมตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปและอีกตัวหนึ่งเป็นเครื่องเผาบูชาและจะทำการลบมลทินให้เขาเพราะเขาได้ทำบาปเนื่องจากศพ และเขาจะแยกตั้งศีรษะของเขาในวันนั้น และจะต้องแยกวันเวลาแห่งการแยกตัวเพื่อถวายแด่พระยะโฮวาและจะต้องนำลูกแกะตัวผู้ที่มีอายุ1 ปีมาถวายเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปแต่จะไม่นับวันเวลาก่อนหน้านั้นเพราะการแยกตัวของพระองค์นั้นเป็นมลทิน และนี่คือโตราของผู้ปฏิญาณตนเมื่อวันแห่งการแยกตัวของเขาครบกำหนดแล้ว ให้นำเขามายังประตูของพลับพลาแห่งการประชุม และเขาจะนำเครื่องบูชาของเขามาถวายยะโฮวาคือลูกแกะผู้อายุ1 ปีไม่มีตำหนิเป็นเครื่องเผาบูชาและลูกแกะมีอายุ1 ปีไม่มีตำหนิเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปและแกะผู้1ตัวไม่มีตำหนิเป็นเครื่องสันติบูชา และตะกร้าขนมปังไร้เชื้อขนมปังแป้งละเอียดคลุกน้ำมันและขนมปังแผ่นบางไร้เชื้อที่ทาด้วยน้ำมันพร้อมกับเครื่องธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาของสิ่งเหล่านั้น และปุโรหิตจะนำสิ่งเหล่านั้นมาต่อพระพักตร์ยาฮูอาและจัดเตรียมเครื่องบูชาไถ่บาปและเครื่องเผาบูชาของเขา และเขาจะจัดเตรียมแกะผู้เป็นเครื่องสันติบูชาถวายยาฮูอา พร้อมกับตะกร้าขนมปังไร้เชื้อ และปุโรหิต จะจัดเตรียมเครื่องธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาของมัน และผู้ปฏิญาณตนจะโกนศีรษะแห่งการแยกตัวของเขาที่ประตูของพลับพลาแห่งการประชุม และจะเอาผมจากศีรษะแห่งการแยกตัวของเขามาใส่ ในไฟที่อยู่ใต้การฆ่าเครื่องสันติบูชา และปุโรหิตจะเอาไหล่ที่ต้มแล้วของแกะผู้และขนมปังไร้เชื้อหนึ่งก้อนจากตะกร้า และขนมปังแผ่นบางไร้เชื้อหนึ่งแผ่นแล้ววางไว้ในมือของผู้ปฏิญาณตนหลังจากที่เขาโกนผมแห่งการแยกตัวแล้ว แล้วปุโรหิตจะแกว่งสิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องแกว่งต่อพระพักตร์ยาฮูอาสิ่งนั้นเป็นของบริสุทธิ์สำหรับปุโรหิตนอกเหนือจากเนื้อออกของเครื่องแกว่งและนอกเหนือจากขาของเครื่องถวายและหลังจากนั้นผู้ปฏิญาณตนจะดื่มเหล้าองุ่นได้ นี่คือโตราของผู้ปฏิญาณตนที่ปฏิญาณต่อยาฮูอาด้วยเครื่องบูชาสำหรับการแยกตัวของเขาและนอกเหนือจากนั้นสิ่งใดก็ตามที่มือของเขาสามารถจัดหาได้ตามคำปฏิญาณที่เขาให้ไว้เขาจะกระทำตามโตราแห่งการแยกตัวของเขา และยาฮูอาตรัสกับโมเชว่า จงกล่าวแก่อาโรนและบุตรชายของเขาว่านี่คือวิธีที่คุณจะอวยพรแก่ลูกหลานอิสราเอลจงกล่าวแก่พวกเขาว่า ขอให้ยาฮูอาประทานพรแก่เจ้าและปกป้องเจ้า ขอให้ยาฮูอาทำให้พระพักตร์ของพระองค์ส่องแสงเหนือเจ้าและแสดงความกรุณาแก่เจ้า ขอให้ยาฮูอายกพระพักตร์ของพระองค์เหนือเจ้าและประทานสันติภาพแก่เจ้า ดังนั้นพวกเขาจะวางนามของเราไว้บนลูกหลานของอิสราเอลและเราเองจะอวยพรพวกเขา